สวัสดีครับวันนี้เราก็มาทำเมนูของหวานกันบ้างนะครับ นั่นก็คือฟักทองแกงบวดหรือว่าบวดฟักทองนั่นเองนะครับเพื่อนๆหอมมันหวานอร่อยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผมได้เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้กระทะตั้งไฟนะครับน้ำเปล่า1ถ้วยนะครับใส่ลงไปครับ แล้วก็ในส่วนของฟักทองนะครับผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับเป็นฟักทองแก่นะครับปอกหั่นล้างแล้วก็แช่น้ำปูนใส่ไว้นะครับ ตรงนี้ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็เมื่อน้ำของเราเริ่มร้อนนะครับ เริ่มเดือดเราก็ใส่ฟักทองของเราลงไปเลยครับ ทำการกดหรือว่าเกลี่ยฟักทองให้จมในน้ำไว้นะครับในขั้นตอนนี้ครับ ฟักทองควรจะเป็นฟักทองไม่ควรเป็นฟักทองที่อ่อนนะครับเพื่อนๆควรใช้เป็นฟักทอง ค่อนข้างแก่นะครับถึงจะอร่อยนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะปิดฝาไว้นะครับเพื่อนๆ ทำการปิดฝารอให้ฟักทองของเราสุกนะครับ ในสูตรนี้นะครับผมจะ ทำแบบฟักทองสุกก่อนแล้วเราจะมาทำการปรุงกันนะครับเพื่อนๆเราก็มาดูซิว่าฟักทองของเราสุกหรือยังครับโดยการเช็คใช้ช้อนหรือว่าส้อม เสียบลงไปครับถ้าขาดอย่างนี้แสดงว่า ฟักทองของเราสุกแล้วครับ ผมจะตักน้ำ ทิ้งบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะน้ำของเราเยอะเกินไปนะครับ ต่อไปเราก็ใช้หัวกะทิครับผมใช้250 ml นะครับหรือว่า250 มิลลิลิตรนะครับ น้ำตาลปี๊บประมาณ5ช้อนโต๊ะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็คนๆให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายนะครับเพื่อนๆแล้วก็ผมก็จะใช้น้ำตาลทราย อีกประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เกลือป่นนะครับ เกลือป่นเพิ่มรสชาติอีกครึ่งช้อนชานะครับเพื่อนๆในส่วนของน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ ผมใช้ทั้ง2อย่างนะครับเพื่อนๆ ก็ ในส่วนของน้ำตาลทั้ง2อย่างนี้มีความหวานไม่เหมือนกันนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะครับสูตรนี้รับรองว่าอร่อยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ชิมรสชาติเลยครับสามารถเพิ่มเติมตามใจชอบได้นะครับ เมื่อรสชาติของเรา ได้ที่แล้ว เราก็จะปล่อยให้กะทิของเราเดือดอีกสักพักนะครับ เมื่อกะทิของเราเดือดอีกสักพักเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการปิดไฟเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ฟักทองแกงบวดของเรานะครับ ต่อไปเราก็ทำการตักเสิร์ฟเลยนะครับเตรียมรับประทานเลยครับ นี่ครับ สีสันน่ารับประทานมากนะครับ ก็คือเทคนิค ในการบวดฟักทองในครั้งนี้ก็คือผมจะ ใช้น้ำตาลทั้งสองชนิดนะครับ ก็จะมีทั้งน้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทรายนะครับเพื่อนๆ และก็อย่างที่สองก็คือผมจะปรุงหรือว่าใส่กะทิ ตอนที่ฟักทองของผมสุกแล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูครับ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำกินกันนะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ